Hold me close to you.
เอาครับยินดีต้อนรับสู่รายการ OOO Channel กันอีกแล้วนะฮะผมวันนี้เรามาอยู่ใน เริ่มต้นใหม่กับการเอาชีวิตรอดเดินเริ่มต้นใหม่กันนะครับผมตอนนี้เราจะมาทำอะไรครับผม ทำฟาร์ม วัวครับผมทำฟาร์มสัตว์นะฮะ เราสัตว์กันเลยทีเดียวเชียวนะฮะจังหวะนี้ ผมก็ได้ซื้อ Minecraft ตัวเกมแท้มาแล้วนะครับผม ขอสนับสนุนให้ใช้ของแท้กันเถอะครับ สนับสนุนให้ใช้ของแท้กันเนอะ อย่าลืมสนับสนุนของแท้กันเยอะๆนะ ก็พิมพ์คำว่า Minecraft แล้วก็ ไปที่ Play Store แล้วพิมพ์คำว่า Minecraft ก็จะมีขึ้นให้เวอร์ชันที่ผมเล่นอยู่ก็คือเวอร์ชัน 1.1.5 นะฮะเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลยใช่ไหมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ว่าจะทำฟาร์มขนาด เท่าไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ นี่ครับผมมันเป็นฟาร์มวัวเล็กๆๆไปก่อนนะฮะ ฟาร์มวัวฟาร์มแกะอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ ผมว่ามันไม่พอแน่เลยนะ พอจริง จะทำสองฟาร์มนะฮะหมูเรายังไม่ได้แครอทเลยครับเรายังไม่ได้ไปตีมอนเอาแครอทมาเลย เอาแครอทมาปะโจะโจะโจะก็จะทำฟาร์ม แกะกับฟาร์มวัวก่อนนะฮะใช่เลย จะทำฟาร์มแกะวัวก่อนเลย ผมได้เปิดไมค์ไหมผมก็ไม่รู้นะ กลัวไม่ได้เปิดไมค์แล้ว เอาไม้แป๊บ มีพอบ้าง แล้วก็อะไรอีกวะ ไม่มีอะไรอีกแล้ว จะครับเป็น ไม้ทั้งหมดเลยนะฮะ ใครทักเฟซกูมา นี่คือผมสมัคร เฟซใหม่เลยนะ เพราะว่า ว่ะเฮีย ROV กู เลเวล18ไอสัตว์ กูซื้ออะไรได้หลายอย่าง ว่ะเฮียเฟซโดนสแปม แล้วก็มันต้องใช้ login เฟซใช่ปะล่ะ ROV อ่ะ ไอสัตว์นี่กูได้เริ่มเล่นใหม่แล้วเนี่ย โอ้ my god โอ้ my นะกูเน็ต โอ้ my แม่เจ้า โอ้ my god ปุ้ม โอ้โอ้ what the fuck what the fuck fuck you what the fuck โอ้โห มึงระเบิดจะเละเลย นะฮะ จังหวะนี้ เดี๋ยวกูไปเอาดินมาอุดนะฮะ เดี๋ยว กูทำฟาร์มกูก่อน โอ้โหทักมาทำคุยอะไร ทักมาทำคุยอะไรฮะอัดคลิปอยู่เว้ย ตรงนั้นเลยเฮ้ย ขอครับนี่คุณได้ยังไม่ซื้อฟัง ครับไว้เยอะๆเลยนะจะได้ทำฟาร์มอีก ประตูฟาร์มทำไมวะ มาสี่อันพอ มาฟาร์ม เอาสี่อันก่อนนะฮะ เอาเดี๋ยวฟาร์มหมุนอยู่ทางนี้เว้ย ทำไมกูหันหน้าก็ต้องหันหน้าทางนี้สิ ไอ้บ้าเอ้ยจะมาโง่แกทำให้ฉันดูแย่ กูนี่แหละโง่เองเดี๋ยวเราไปปรับให้มันมีเป้าก่อนแป๊บนึง นี่คือผมได้ซื้อของตัวเกมแท้มาแล้วนะฮะ แล้วไม่รู้นะฮะว่ากูจะพูดซ้ำทำเหี้ยอะไรนะ โอ้โหนี่คือมีโคตรเยอะนะฮะ ปรับเป็นคอมเลยนะฮะ นะฮะ นะฮะ โอ้ปรับเป็นแบบคอมนะดีจังเลยนะผม ก็ดี เหมือนกัน นะฮะรู้สึกว่ากูนั้น จะเล่นยากมาก เล่นยากกว่าที่คิดนะฮะจังหวะนี้ จริงด้วยครับผมเล่นยากกว่าที่คิดนะ จริงเลยนะโคตรจะเล่นจะยาก มันจะเล่นยากที่ไหน แต่มันก็เท่าเดิมเลยแต่ว่า แบบเนี้ย พอที่ผม คือแบบเสียงใส่ไปดิ เพื่อป้องกันตัว ก็แกถึงโง่คุย
Coming like a hell.
นะฮะปรับเป็นบอกแบบที่นะใช่ไหม ฟาร์มนี้จะไม่เข้ากันนะ เข้ากันวะ ไม่เข้าเลย มีแค่นี้ก่อนเดี๋ยว พีพีพี พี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  ผมจะไปล่อแกะก่อนนะ ก็จะทำฟาร์มแกะก่อนเลยนะ มาไหนเจ้ามา เฮ้ย เดี๋ยว part หน้าเราตามหาหมู่บ้าน villager กันนะ ฟาร์มแกะนี่เอาไว้ไม่ใช่ว่ะ ว่าตัวไว้เอามานี่เอามานี่เอามานี่มานี่ ว่าเอาไว้ฟาร์มเล็กๆดีกว่าฟาร์มแกะไม่ทำอะไรฟาร์มวัวไว้ใช้หนังไม่ใช่อะไรได้ มาตรงนี้เฮ้ย มานี่เฮ้ย ปั๊บไม่ต้องแดกอย่าเพิ่งออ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 กเพิ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห มึงไปตรงนู้นเลย นะครับ แกะอยู่ไหน แกะเจอได้ยินไหมว่าเสียงใคร โอ้โหข้าว โอ้โหข้าว แกะจ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร ได้มาสองอันก่อนใหญ่จะแปะมันไว้ตรงนี้ ไปหาแกะเพิ่มเติมนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รู้สึกว่าตัวเกมแท้นี่มันอะไรไม่รู้เหมือนกันนะฮะจังหวะนี้ ก็คือเหลืออีกแกะตัวเดียวนะเสียน้ำซอยไม่ใช่แล้ว เราหาแกะอีกตัวหนึ่งนะจังหวะนี้ กระตุกกระตุกกระตุกเอ้ย กระตุกที่กายกายเลยกายเลย เลยบินได้ โอ้โหบินได้โอ้โหบินได้เอ้ยเจอแกะแล้ว เอาไม่เป็นเจออยู่ไม่เป็น มึงมานี่เลยพระคำหลอดโอ้โหคำหลอด มานี่ มานี่เลยพระไอ้หลอดเดี๋ยวเราจะติดอะไร ติดต้นไม้มานี่มานี่เจอบ้านเราแล้วเจอบ้านเราแล้ว มานี่มานี่มานี่เอ้า แป๊บหนึ่งนะผม เอาละครับก็มาเริ่มเอากัน ไม่ใช่เอากันเลยเฮ้ยอุดเถอะ แล้วเราก็มาล่อแกะ ไปกันต่อนะครับผมเมื่อกี้ก็ใช้ให้เอาอาหาร ไปให้แม่นะฮะ อาหารไม่ใช่อาหารหมานะฮะอาหารคนนี่แหละ เอาไปให้แม่ของผมนะฮะ คือเป็นแม่ของผมเองนะครับ ก็เข้ามาสิครับ เข้ามาใกล้สิครับ ครับครับครับ งอยเลยดิ งอยเลยดิ งอยเลยดิโอ้เข้าไป โอ้ my god โอ้โอ้โอ้ my god holy fuck โอ้โหหอดโอ้โหมึงออกมามึงก็ แรกเลยเหรอ ไม่คือกูจะไปให้วัวอยู่ ถือไว้ก่อนนะฮะ ใส่ของแป๊บทุกคน เรากันเลย
Take me back to the planet where you and I are still meant to be.
ไปหานอน
'Cause I'm incomplete when you ain't by
เราได้แกะมาแล้วนะครับผมแล้วก็จะไป นอนต่อ พรุ่งนี้เช้า 8 นาที เราอัดมาได้8 นาทีใช่ปะล่ะเราก็ต้องเพิ่มเติมถึงความรู้อีก ทอสอยู่ไหน ไม่มีทอส เตาสิ่งเตาทาน ขอหน่อยนะ ฉันจะไปทำทอสน่ะ มี crafting table เคลื่อนที่แล้วก็ ฉันหน่อยนะเจ๊ก็ได้ก็ ที่โต๊ะมาแล้วก็ปักไฟกันเลยแล้วก็แดกข้าวแป๊บนึง กวัก สนุกมันตีนกันเลยดิมึง เราได้ฟาร์มกระแระแล้วเหลือแต่ฟาร์มปัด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  ปักไฟก่อนนะฮะเพราะว่า monster มันจะเกิดได้นะฮะ มันจะทำอันตรายต่อสัตว์ที่เรา ตุดแม่งไอสัตว์โอ้โหน่าเกลียดเลยกู <laughs> มันก็จะทำความอันตรายกับ ไปหา วัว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 เจ้าอยู่ไหน วัวน้อยโอ้ยสัง วัว วัวเจ้าอยู่ไหน วัว วัวเจ้าอยู่ไหน มาหาแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่ตอนนั้นเจ้าก็ไม่อยู่ แล้วเจ้าไปอยู่ไหน เจ้าไปอยู่ไหน หาที่อื่นต่อครับผม หาวัวต่อครับผม เฮ้ยเจอแล้วว้าว ว้าวกี่ตัวนั่นน่ะ โอ้โห3ตัว พอดีเลยข้าว3อันปะเดินตามฉันมา อย่าเมินกูนะ อย่าเมินกูนะ มานะมาตามมา จะถึงบ้านเราแล้วอีก30 กิโลโอ อย่าเมินกูนะ อ้าวมาเลย เมินฉันนะ อ้าวมาเลย กูร้องเพลงฮิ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 อะไรนะ ตามมาตามมาเพื่อนเอ้ย ตามมานะจ๊ะทุกคน ถ้าอยากซิตแรกอาหารก็ตามมานะจ๊ะทุกคน ครบ3ตัวกระบวน3เท่าเลยนะก็ทุกคน คอกใหญ่ๆผมจะเอาเป็นคอกวัวนะทุกคน รู้กันแล้วนะทุกคน ก็เข้ามาเลยนะทุกคนนะ เฮ้ยไม่ต้องแย่งกันเฮ้ย เข้ามา Come on come on very come on come on girl เฮ้ยเข้ามาทีละตัว เข้ามาทีละตัวเฮ้ย ไม่เห็นไม่สนใจ สนใจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เชฟ เข้ามา เข้ามาทีละตัว เข้ามา พ่อมึงตายสัตว์ เข้ามาดิ มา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  แป๊บนึงนะ ตรงนี้ดิ ตรงนี้ใช่ปะ
And how will we ever see if
มึงอย่าออกไอสัตว์มึงอย่าออกดินี่ ว้าวว้าวเฮ้ย นี่ก็ Bye say goodbye say goodbye โอเคครับผม8 9 10 11 12 13 14ได้มา14 นาทีแล้ว อันนี้สิได้ไปทำอะไร นี่จะปลูกอะไรดีวะเฮ้ย ไม่รู้สิ เราจะทำวันนี้ทำฟาร์มเสร็จแล้วนะฮะ ทำฟาร์มเสร็จแล้วนะฮะ ทำอะไรต่อครับ ทำฟาร์มอีกอันนึงไว้เลยแล้วกัน
ว่าจะได้ตุยตูดนายในห้องน้ำชายยา
เป็นฟาร์มน่าจะฟาร์มแกะแหละ ไม่ใช่ฟาร์มแกะฟาร์มแกะเราทำไปแล้วไปฟาร์มอีกกันเกียนทำ
ยา ยา ยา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 ราไนกาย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 าราไนกา
โอเคมันต่อ
เฝ้าละหน้าห้องน้ำรอผู้ชายที่จะได้อย่างไกลผ่านเข้ามาคว้าเหมือนลุดสิบซ้ายมือพาดป่าแล้วก็พูดว่ายาลาไนกา
เมื่อกี้เงียบไปนะเพราะว่าขี้เกียจพูดนะฮะก็เลย
แล้วตัวนายก็ได้เดินเข้ามาตอบรับคำชวนเธอเข้าห้องน้ำชายเนื้อก็ใช่เพราะว่าไม่ใช่ชาย
ขอเคลียร์พื้นที่นี้ก่อนเลยนะจ๊ะ ให้ไปทำเชเวลมาดีๆก็คือขี้เกียจ
ต้อง
ต้อง
ครับผมมัน
ลงเข้า
ลองเข้า
เล็ก
ห้องน้ำ
ห้องน้ำ
น้อยมัน
ดู
ดู
ขุด
สัก
สัก
นิดเดียวเลือกมีวะ
ทีรวมพลังเป็นที่ดูอันยิ่งใหญ่สอดเข้าไปใส่เข้าไปทะลุไปไม่หยุดยั้งพอเขาอยู่ในห้องน้ำเราเป็นคนถูกตุยลองเป็นคนที่ตูดคงจะดีกว่าเข้าทางข้างหลังใส่ไปให้ลึกที่สุดเอาให้เข้าข้างในมันทาลักออกมาหากว่ามีผู้ชายจะเข้าตุยเราเราจะไม่ยอมแล้วก็จับตุยมันเข้าทางข้างหลังต่อไปเอาให้มันแหกเอาให้เข้าข้างในมันร้อนจนละลายหากว่าผู้ได้ผ่านมาและเป็นผู้ชายจะตุยนายด้วยดูนแห่งเพลิ
มีไม่มี เชเวล ขี้เกียจไปทำเชเวลมา มันไปขุดนิดเดียว เสียวทั้งซอย ไม่ใช่ ไป วาง มันที่เท่ากับ คนอื่นก็เถอะเอาตรงนี้แค่นี้ก็ได้ละมั้ง น่า จะได้เยอะนะ
ง
11 อัน มันไม่พอ เดี๋ยวบล็อกเดียวไม่เป็นไร การระยะผมกินการระยะได้ดีมาก เป๊ะเวอร์ ยื่นออกมาอีกบล็อกหนึ่งโชเด โชเด โชเด ฟาร์มหมูนี่ไม่รู้ว่าจะได้เลี้ยงเยอะหรือเปล่านะฮะเราจะไปขยายพันธุ์มันอยู่นะฮะ ได้เลี้ยงเยอะแน่นอนนะฮะ ก็รอก่อนนะฮะ นะฮะ นะฮะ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  ฟาร์มหมูนี่ก็จะเอาเล็กกว่าเพื่อนกันเลยนะเพราะว่า ฟาร์มหมูมันแต่มันให้อาหารมันให้ เนี่ยมันเอาเนื้อมันมาปิ้งกินเนี่ยปิ้ง ภาษาอีสานเอิ้นว่าปิ้ง เนี่ยเอามาย่างเนี่ย จะบอกเลยนะเว้ยที่แม่งขึ้นโคตรเยอะอะ ตอนนั้นอ่ะที่ผมเอาใส่ลองดูอ่ะ โคตรเยอะชิบหาย มันจะเยอะไปไหนเดี๋ยวนะ เจอหมูแล้วตอนนี้โคตรเยอะโคตรเยอะเยอะไปไหนไม่รู้ มันจะเยอะไปหาป้องอุ้ยลามะ ใช่ปะ ลามะตัวเล็กน่ารักน่ารัก น่ารักมากตัวเล็กน่ารักน่ารักดีออก โอเคนะครับผม เนี่ยลูกหมูก็น่ารัก เรามาหาซีดเพิ่มเติมเสริมความรู้ ไม่ใช่แล้ว อู้แกะ แกะจะได้ยินไหมว่าเสียงใคร น้องคำควรกันใหญ่ น้องคำควรกันใหญ่อ้าวไม่โดนอีก บินได้แกะบินได้ อันนี้ก็วัววัว2ตัว3ตัวโอ้โหผมจะฆ่าเลยนะผมไม่ขอเก็บมันไว้นะฮะเพราะเรามี ฟาร์ม เพราะเรามี จดที่จะคลิก เพราะเรามีฟาร์ม เรามีฟาร์มเรามีฟาร์ม เรามีฟาร์ม ปะกลับบ้านกันเถอะ กลับบ้านเรารักรออยู่ปะปะปะ ผมไม่กลัวเด้งออกจากเกมนะเพราะว่าผมมั่นใจในสิ่งศรัทธาและไอดีแท้ของผมนอ จริงนะครับแต่ตอนนั้นอะเห็นไหมผมวิ่งไปทางฟาร์มข้าวอะ คุบกับอุ้ยเจอวัวคุบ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 อะ โอ้ยแม่งโคตรกระตุกอะกระตุกแล้วก็หลุดเลยใช่ไหมล่ะ มาทำไมไม่ไอ้บ้านนานวลน้องไม่ต้องขึ้นมาเลย เพราะผมมีฟาร์มอยู่แล้ว มีฟาร์มดูนะ จะวิ่ง ไม่รู้จะเกมเลย ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ตอนนั้นเห็นไหมล่ะวิ่งแล้วมันหลุดจากเกมเลย โคตรจะโครโคตรโครโคตรโครโคตรกากโคตรกาก ไปเผาอันนี้มัน7อันก่อนเผาอันเยอะๆก่อนเนาะ แล้วก็มาดูฟาร์มของเรานะ ไม่มีอะไรครับผมได้แต่ฟาร์มแกะ ฟาร์มวัว นะครับ ก็จะมีเท่านี้นะครับ เอาละครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะเพราะว่า รู้สึกว่าจะนี้แล้วนะครับผมก็จะจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผม See you again ครับผมแป๊บนึง นอ